โดยการออกแบบหัวตัดหญ้ารุ่นใหม่ หัวตัดหญ้าเป็นตัว V นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตัว V มีประโยชน์ยังไงบ้าง ตัว V ตรงนี้นะครับจะเป็น ตัวรองรับเพื่อจะให้หญ้าเนี่ย ต้นหญ้าหรือต้นไม้นะครับ เวลาอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราจะตัดได้สนิทนะครับ โดยใบมีดเนี่ย จะเป็นใบมีดอิสระนะครับ นี่ครับ ใบมีดจะโผล่ออกมา ประมาณ8 เซนนะครับ โผล่ออกมาก่อนที่กันชนเนี่ยจะมาชน เดี๋ยวมาดูต้นกระถินต้นนี้นะครับ ต้นกระถินต้นนี้ถ้าเทียบกับ แขนของผมแล้วนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูแขนผมนะครับ ก็ประมาณ เกือบ1 นิ้วนะครับ แล้วรวมกันเนี่ยนะครับมัดรวมกันเนี่ย น่าจะประมาณนิ้วครึ่งนะครับ นี่คือตัดรอบเดียวเลยนะครับซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ กระถินขาด <laughs> มีสีติดด้วย